สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พามารับชมตรงงวดครับพี่น้องตาสุดนะครับเนาะ ครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะตาเป็นกระเด็นให้เก่าเด้อครับผมครับงวดนี้บ่วหลายเนาะครับเนาะครับเข้าไปรับชมน้ำกันว่าตาเพิ่นจะ เด่นตัวไหนเนาะครับเนาะเอากับบ่าวเฒ่าบ่หลายครับผมเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ครับผม
มันมีเหล็กหนาไหม ปัญหาเหล็กหนา
โอ้ เลขหนา384ดีครับ
384 394 304
384 ครับผม
บ่มีจักตัว
อืม เลขใดดังพ่อเลขใดคุณ
0304
0304อืม ครับ
เพราะว่า
พ่อเพิ่นว่า0304
เลขน้อยมันเบิดแม่ 0304
อืม 0304
เออยังแต่เลขไง
โอ้แต่ชุดใหญ่03 นะครับเนาะ
เออ 0304
อืมครับผม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับมาตามตองวดเนาะพ่อเนาะ ครับผม ครับท่านผู้ชมมาครับ แม่หมูพระโชคขวัญฟ้าพระโชคครับทีมงานคือเก่าครับ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมามาตัดตัวเด่นเนาะพ่อเนาะ
ตัวเอกตัวเด่น
มามาเก่า <laughs> แต่ว่าจับคู่นี่
บาท
เนาะพ่อเนาะมีแต่93 95 นะครับท่านผู้ชม
เอาหาว่ามีซอยความทั้งสอง
<laughs> ครับเอานี่แหละครับพอพาท่านผู้ชมมารับชมตัวงวด
FC พิจารณาเอาเด้อ
อ่ะ ครับได้แล้วเนาะพ่องวดนี้เนาะ
งวดนี้ก็ได้จังซี่ละ
ได้ตามนี้เนาะครับผม อ่า มักตัวใดก็พ่องวดนี้
นั่นละตามกาให้นั่นละ
ตามกาให้เอา นี่บ่พ่อ
นี่ละ80 81 84นี่ละ
โอ้ครับ
นั่นนี่75 72 70นี่ละ
เด่นเด่นบนนี่พ่อให้เด่นตัวไหนเป็นชุดบนอย่างเดียวบ่พ่อ
สุดบนอย่างเดียวได้นี่ละ
ให้เป็นบนอย่างเดียว
สิ ไปแยกลางมันเห็นว่าแยกมังหัน
โอ้ครับครับชุดบนอย่างเดียวติพ่อ
มัน บนอย่างเดียว
อ่า
สองหลัก
ครับ7กับ8ติพ่อ
7กับ8
เด่นตัวใดพ่อ
เดือน8
เด่นให้เด่น8เนาะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวเทาจะเขียนตัวง่ายๆให้ครับพี่น้อง เด่น8ติพ่อ
เดือน8มันสิไป7กับประชัก
แต่ว่าคือบนนี่คือ7กับ8
7กับ 8คือบน้
โอ ครับ7กับ8
ว่างหันกับ8กับ9คือบน
ครับ
แต่ว่าพี่ว่าแยกล่างไงแน่ก็เลยมาเอา8แยกไปเป็นล่าง
8 ไปล่างเนาะพ่อบนอย่างเดียว
ตามที่เขาเคยเห็นมามันก็เป็นสอบเป็นหลักสิบตลอดนะ
หลักสิบเป็นบ่พ่อ
เป็นหลักสิบมาตลอด
7 กับ8 นี่อยู่หลักสิบ
ก็เลยจังว่าบ่ได้กลับจักเทื่อเลยพอบ่ได้กลับจักเทื่อมา สี่สามสี่งวด
ให้ตรง
เราสี่งวดผ่านเนาะ หลักสิบหมด
ครับผม
ค่ะ งวดล่างเลขล่างยังบ่ได้บ่พ่อ
เลขล่างบ่ทันเฮ็ด
โอ้
ครับผม
บ่ทันกล้าปล่อยบ่ทันกล้าให้
<laughs> ปล่อยบน
ให้ตะบนไปก่อนเนาะค่ะ
แต่ว่าหันพ่อก็ได้เลขล่าง14อยู่
ครับผม
94พ่อมันก็ออก94เจ้าเพิ่นนี่
อย่างละหกคู่ครับ
ครับ อย่างละหกคูโอ้
แต่ว่ากัน FC ว่ามักตัวใดหรือบ่มักตัวใดก็ แต่ว่าหลักมันสิถืออยู่หรอกเพิ่มเอา
ครับพ่อ
อืมครับ
FC ผู้เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นเคยเบิ่งเพิ่นสิว่าอันออกอยู่บ่
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
<laughs> บนอย่างเดียวตรงๆนะพ่อเนาะบนอย่างเดียว
ขอโทษทุกคนเด้อ FC เด้อมันพลาดแล้วจับคู่พลาด
ครับ
ค่ะ
จับคู่ขวมเนาะครู
ขอโทษขอโทษมาทุกผู้ทุกคนล่ะ
เออ ครับ
ค่ะ
ผู้ที่ติดตามผู้ที่เบิ่งอยู่นี่ก็ได้
ครับผมแต่ว่าเด่นกะที่ว่าเด่นกับมาอยู่นะพ่อเนาะ
เด่นมันก็มาสุเทียอยู่
ครับ
สี่เทียต่อๆกันมันก็มาหมดหลักสิบก็เป็นหลักสิบหมดอยู่นะ
ครับผม อื ม นี่ครับอ๋อครับ ครับท่านผู้ชม ครับ ตาสุดนะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นชุดบนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
ชุดบน
ชุดบนอย่างเดียวเด้อครับท่านผู้ชม
ตามที่เราผ่านมาก็จังซั่นล่ะ
นี่ครับผม ครับ เด่นบน7กับ8แต่ว่า เด่นที่8เน้น8หลายคนบ่พ่อ
นี่แปดหลักก็
คือปักหลักให้หลักสิบเลยแม่นบ่พ่อ
หลักสิบเลยล่ะ
หลักสิบเนาะครับ ครับ7ก็จะมี70 71 72 74 75 76เน้นพอเพิ่นเน้นให้แค่3คู่ด้วยครับหลัก7คือ70 72 75ย้ำว่าตรงๆเนาะพอเนาะบ่ต้องกลับ
ตรง
ตัว8นี่ครับตัว8ชุดที่พ่อเด่น นะครับเนาะ80 81 82 83 84 85เน้นที่80 81 84ตรงๆเลยเนาะพอเนาะ
ตรงๆเลย
ตรงๆโอ้คือว่าสูตรนี้ปักให้แล้วหลักสิบ
มันก็คือยัง FC เห็นมาล่ะ
ครับ
เป็นหลักสิบก็เป็นหลักสิบมาเลยนะ
ครับผม
กลับกับว่ากลับเลยเห็นไหมื
อ ม
ก็แล้วว่าห้านี่ผู้ใดพิจารณาเอา
เนาะพอเนาะ
ห้านี่กันมักตัวกลับกับมักกลับก็กลับเอา
<laughs> แต่ว่าไอ้สูตรที่พอให้นี่คือเป็นตรงๆเน้นให้หลักสิบ
เป็นตรงๆมากก็บ่แม่นเทื่อนึงเทื่อเดียวนี่เขาก็เห็นกัน3-4งวดมาแล้วมันก็เป็นตรงๆครับ
เป็นหลักสิบนะ
ค่ะ
ผมเป็นหลักสิบอยู่
พอเนาะ ครับผม
FC เพิ่นพิจารณาเอาผู้เพิ่นเบิ่ง
ครับ นี่ครับ แต่ว่ามักนี่มักแปดหลายมันบ่พอ
มักแปด
มักแปด
เอาเจ็ดก็มาแค่กัน
เจ็ดก็มักคือกัน
เพราะมันสองหลัก
โอ้ สองหลักนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดเนาะครับเนาะบ่ชอบตามที่ตาเพิ่นจับให้นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เน้นแปดกับเจ็ดแหละพี่น้องหาตัวมาประกบเอาตัวที่ชอบเนาะตาเนาะ
ส่วนเราก็มักหนึ่งกับศูนย์มาละ
ครับ
เขาเน้นหนึ่งบาท
อืม
มันไปออกศูนย์หาน
ครับผม
มันไปออกตัว
<laughs> สองตัว
FC เพิ่นมักตัวใดก็เพิ่น จับไปเป็นหลักสิบโลด
อ่า
ครับผมเจ็ดเจ็ดกับแปดนะครับ
ก็ได้มักหลักเจ็ดก็ได้มักหลักแปดก็ได้
ครับ
คาดว่าจะมาสองหลักนี่แหละ
อ่า
อืมครับ
ค่ะ
ตามที่เฮ็ดมาว่า
ค่ะ
บนนี่คือว่ามั่นใจแปดกับเจ็ดนี่มาหลักสิบ
บนนี่คิดว่าจั่งซั่นน่ะ
โอ้
ตามที่เฮาเฮ็ดเคยเฮ็ดมา
ครับ ครับผมอืม
กันเว้าหลายก็สิเป็นว่าเว้าหลายคือเขาก็เอาคือเคยเห็นมาละ
ครับ
บ่ง่ายๆดอก มันก็บ่แม่นทีหนึ่งเทื่อเดียวนี่เนาะมันก็เฮาก็เคยเห็นนำกันมา3-4งวดผ่านแล้ว
แม่นอยู่ครับ
ครับ
นี่ก็เป็นงวดที่ห้าแล้วว่ามัน
ตามสูตรนะพ่อ
สิเป็นได้ตามสูตรมัน
สูตรนี้เป็นสูตรบนอย่างเดียว
สูตรบนซุ่มนี่เป็นบน
สูตรบนอย่างเดียว ครับและตาเพิ่นกัดปักหลักให้นำ
คันย่างมันจะกลับก็จะกลับตัวนี้ต้น
8558 เด้อพ่อ
เป็นเหล็กรางเหล็กหยังก็
โอ้
สงสัยตัวนี้ล่ะ
สงสัยตัวไหนพ่อ
สงสัยตัว85นี่แหละ
ตัว85นี่บ่ครับ
85
โอ้
กับตัวนี้ก็สงสัยให้มันกลับ
ครับ
สงสัย
สงสัย <laughs> แล้วพ่อคือว่าอาจจะไปล่างได้บ่พ่อ
อาจบ่
อาจจะเป็นตัวกลับ
อาจจะเป็นบนล่ะแต่ว่าอาจจะเป็นตัวกลับเหมือนกัน้นะ
โอ ตัว70อาจจะเป็น07กับ85อาจจะเป็น58
อาจว่า
เอาแต่85นี่พ่อบริเด่นเนี่ยตาบริเด่นให้ที่ตา
บ่เด่นก็สร้างหัวมันต่อบ่ได้ <laughs> คันขีดหลายมันก็คือหลายเนาะ
เอา
ค่ะ
เอาโลด
เอาเพื่อ
ให้ผู้เพิ่นมักเอาโลดนะ
ผู้คนมากกันเลยนะพ่อเนาะ
ให้ผู้เพิ่นมักเอาโลดแล้ว
ครับผม
มีแปดหายนะเอากันนะก็เรื่องของเพิ่นเนาะงั้นเนาะ
อืมครับ
ครับ
ค่ะ
คันขีดหลายว่าเพิ่นพอผู้เฮ็ดก็มักเหมือนล่ะจังว่าได้เฮ็ดซ้ำนี่
อืมค่ะ
<laughs> ความจริงอีหลีว่า
ครับผม
FC ว่าให้คัดให้แน่ก็คัดไปตามนี่แหละแต่ว่า
คัดให้ตามนี้เนาะ
สิคัดถูกหรือบ่ก็
นี่ครับผม ตาสุดนะครับเนาะครับเลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นท่านผู้ชมนี่ครับ ตาเพิ่นว่าชุดบนอย่างเดียวนะตาเนาะ
จุดบนอย่างเดียวน่ะ
ครับปักหลักให้นำตาเพิ่นว่า7กับ8หลัก10ครับบนครับผม แล้วตาเพิ่นก็ เด่น8ร่อง7ครับนี่ครับตาเพิ่นจับชุดให้แคปเอาเด้อครับพี่น้อง70 71 72 74 75 76ครับ7เพิ่นก็เน้น70 72 75เพิ่นว่า70อาจจะกลับไปนำเด้อครับอาจจะเป็น07ครับชุด8 80 81ครับ82 83 84 85ตาเพิ่นเน้นให้3คู่ขึ้นกันครับ80 81 84ครับ ครับ นะครับท่านผู้ชมครับเอาก็ขอบคุณตาสุดเด้อครับตา
<laughs> โชคดีหมดทุกคนเด้อ
<laughs>
ค่ะ
ครับผมเอาท่านผู้ชมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โชคดีแล้วร่ำรวย
สู้สู้สู้ผู้สู้คนนะพี่น้อง
ค่ะ
สุขทุกคนหมดแล้วผู้ใดติดตามผู้ใดเบิ่งก็ขอให้โชคดี
<laughs> ครับตา
ครับผม
ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อืมครับ
ครับผม ครับผมเอาขอบคุณครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
หลักสิบไก่เป็นหลักสิบ
ครับ
อ่าครับ
<laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ
หลักสิบเจ็ดกับ